สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้อาจารย์มาอีกแล้ว อาจารย์จะมาหาเรื่อง <laughs> จะมาหาเรื่องที่ดีๆ มีประโยชน์กับพวกเรา นำมาเล่าสู่กันฟัง ใครทำได้ประพฤติได้ก็ดี ใครที่ยังทำไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อน โอกาสหน้า ถ้าเราคิดขึ้นมาได้ อ๋อ เราเคยรู้เรื่องนี้มา เราอายุมากขึ้นมากขึ้น เราคิดได้เราก็ทำตาม อ่า ความรู้นี่มัน มันไม่เสียไม่หาย มันดี มันมีประโยชน์ต่อเรา วันนี้เรารู้แล้ว แต่เราไม่ทำ ก็เก็บเอาไว้ แล้วต่อไปวันหน้าเราก็คิดว่าน่าจะทำ และเราก็ต้องทำ อ่า วันนี้จะนำมาเรื่องการละเว้นจากบาป ตามภาษาบาลีที่ว่า อารตีวิรตีปาปา <laughs> วันนี้จะพูดถึงเรื่องบาป บาปคืออะไร บาปก็คือสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันเป็นอัปมงคล มันไม่เป็นมงคลกับชีวิตของเรา ทำแล้วก็รู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจ สร้างความเดือดร้อน ทุกข์ร้อนในจิตในใจของตัวเอง แล้วก็บางทีก็ไปสะเทือนถึงผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนไปด้วย อ่า สิ่งที่เป็นบาปรวมมีอยู่สิบข้อ เขาเรียกว่าอกุศลกรรมบท สิบประการ อกุศลกรรมนี่ก็คือกรรมที่ไม่ดี สำหรับกรรมดีก็เรียกว่ากุศลกรรม คำว่ากรรมนี่มันอยู่กลางๆ มันไม่ดีมันไม่ชั่ว ถ้ากรรมดีเรียกว่ากุศลกรรม กรรมไม่ดีก็คืออกุศลกรรม อกุศลกรรมมีอยู่สิบข้อ ข้อที่หนึ่ง อ่า ก็จะอ่านไปแบบไม่ต้องอธิบายเนาะ <laughs> ข้อหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์นี่ไม่ดี มันเป็นการทำลายชีวิต ข้อหนึ่งก็ฆ่าสัตว์ ข้อสอง ลักทรัพย์ ข้อสาม ประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ พูดเท็จ ข้อห้า พูดส่อเสียด ข้อหก พูดคำหยาบ ข้อเจ็ด พูดเพ้อเจ้อ ข้อแปด ก็ มีความโลภอยากได้ของคนอื่น ข้อเก้า คิดพยาบาทปองร้ายคนอื่น เครียดแค้นคนอื่น อาฆาตคนอื่น ข้อสิบ เห็นผิดเป็นชอบ เรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อ่า เขาบอกให้ทำความดีก็บอกว่ามันไม่ดี ไม่ทำ ไปทำในสิ่งที่ไม่ดี อันนี้ คือ ความเห็นที่ เห็นผิดเป็นชอบ มีอยู่ทั้งหมด สิบข้อเอง นะจำไว้ง่ายๆ ข้อหนึ่งฆ่าสัตว์ ข้อสองลักทรัพย์ ข้อสามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่พูดเท็จ ข้อห้าพูดส่อเสียด ข้อหกพูดคำหยาบ ข้อเจ็ด พูดเพ้อเจ้อ ข้อแปด โลภอยากได้ของผู้อื่น ข้อเก้าคิดพยาบาทปองร้ายคนอื่น ข้อสิบ เห็นผิดเป็นชอบ วันนี้เอาสั้นๆ เพียงแค่นี้เนาะ สำหรับท่านที่ ทำได้นะ ตอนนี้เลยก็ เอาไปคิดแล้วก็ไปปฏิบัติ ถ้ายัง ต้อง มันจำเป็นต้องทำ ตอนนี้ก็อาจจะเอายกไปไว้วันหน้าแล้วก็ค่อยไปพิจารณามาปฏิบัติ ทีหลัง แต่ที่จริงแล้วมันน่าจะปฏิบัติตอนนี้เพราะว่า มันก็ไม่ยาก มันไม่ได้แบกไม่ได้หาม มันไม่ได้ซื้อ มันไม่ได้ใช้วัตถุอะไรไปแลกเอามา เราแค่ทำใจของเรา แล้วก็ วาจา แล้วก็ร่างกาย ใจนี่ก็อย่างเช่น ไม่คิดพยาบาทปองร้ายคนอื่น ร่างกายก็อย่างเช่น ไม่ไปฆ่าไม่ไป ต่อยตีคนอื่น ทางวาจาก็ ไม่พูดโกหกหลอกลวงคนอื่นเป็นต้น มันจะมีอยู่สามทางนี่แหละคือทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็ มันไม่ได้ซื้อไม่ได้หา ไม่ได้แบกไม่ได้หามแล้วก็ ทำไปง่ายๆก็วันนี้ก็เอาเรื่องดีๆนี่มาพูด มาเล่าสู่ให้พวกเราฟัง ทั้ง เด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ ก็ฟังแล้วก็ ควรจะนำไปปฏิบัติ และ ต้องปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความสงบสุขในชีวิตของเรา ท่านที่ได้ชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งให้กับ ช่องของอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ก็ขอให้ทุกๆท่านจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ วันนี้ก็ ขอสวัสดี